สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาริต้าสาวผมยาวเด้อมื้อนี้มาพบกับน้อง
บีค่ะ
และก็น้อง
โบค่ะ
มื้อนี้เราสิพากันมาเฮ็ดหยัง
ซื้อเสื้อผ้าค่ะ
น้องบีอยากได้อะไร
เสื้อผ้าค่ะ <chuckles>
อยากได้แบบแขนสั้นแขนยาว กางเกงในกางเกงอะไร
เสื้อแฟชั่น
ได้หมด ค่ะ <chuckles>
ได้หมดเนาะ
ถามเด้อ
เอาครบชุด ฮะ
เสื้อแฟชั่น
อยากได้เสื้อแฟชั่นเหรอ
ค่ะ ก็ได้
ปกติเสื้อผ้านี้ อ่า ล่าสุดซื้อ ตอนไหน
รีบด้วยเลยจ้ะ
ล่าสุดซื้อตอน ช่วงสงกรานต์ค่ะ <chuckles>
ได้กี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
หมดไปเท่าไหร่ตอนนั้น
สี่ตัวห้าตัวคุณ หาเงินเอง
ของหนูได้ส่วนลดก็หมดไม่ถึงสองร้อย <chuckles>
อ๋อบ่ฮอดสองร้อยบาทได้สี่ตัว น้องบีล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ส่วนมาก ส่วนมากซื้อไหมเสื้อผ้า
ใช้ต่อ ใช่
ไซส์ของต่อของพี่เหรอ
ใส่แต่เสื้อของโรงเรียนค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยววันนี้อาจะพาไปซื้อคนละห้าหกตัวเนาะ
ไป
มาเบิ่งว่าราคาอยู่ เออเราลืมบอกเนาะทุกคนว่า ตอนนี้เราอยู่ตลาดหรือว่าอยู่ยูปาร์คที่แบบเป็นศูนย์การค้า มีทางอาหารการกินแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าเครื่องสำอาง gift shop ทุกอย่าง รวมอยู่นี่เนาะ อยู่อุบลนี่เนาะ ตอนนี้ก็พี่ต่อเพิ่นไปจอดรถแล้ว พี่อันเราก็ไปส่งรถให้เมีย พี่หวานบ่ได้มานำ ไปเราสิเดินทางกันไปเลย คันอยากได้ตัวใดก็แล่นใส่รถเด้อ แล่นใส่แล้วจับออกมา
โอเคค่ะ
เงินบ่ต้องจ่ายก็อย่า
<laughs>
ใส่แล้วพี่ต่อ มาไม่ต้องกลัววันนี้ อาจจะเปย์เอง เอาเสื้อเสื้อซับในกับกางเกงใหม่พร้อม ชุดเสื้อซับในกางเกง คือทุกคนเรามาซื้ออยู่นี่ก็แบบว่า มันมีทั้งราคาถูกราคาแพง เราบ่ได้ซื้ออยู่ห้างก็ญ้อนว่าเราใช้งบประมาณที่แบบว่าบ่สูง เพราะว่าเด็กน้อยนี่ใส่แบบใดก็ได้หั้นนะ
ประหยัดประหยัด
ยังประหยัดอยู่หั้นนะ บ่อยากให้ซื้อของแพง ถ้าสมมุติอยู่ห้างเนาะ ห้างทั่วไปโตหนึ่งเสื้อผ้ามันก็สิถูกอยู่สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าบาท ขั้นต่ำเด้อค่ะสองร้อยห้าสิบบาท สามร้อยสามสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทแบบซี้ รู้สึกว่ามันแพง ถ้าสมมุติอาให้งบอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนี่ซื้อได้จักโต ถ้าเอาไปซื้อเองเลือกซื้อ
ก็ประมาณสองสามตัวแล้วแต่
แล้วแต่ราคา
ใช่ ราคาต้องดูราคาด้วย
อืม บ่ ถ้าสมมุติว่าให้ไปสามร้อยห้าสิบบาทนี่สิไปหาซื้ออยู่ไสจึงสิได้จำนวนหลาย
ตลาด ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาด เป็นตลาดที่เขาจัดเฉพาะวันของเขา
เป็นตลาดนัด
ใช่ ที่แบบมีเสื้อผ้าตัวละยี่สิบ
เออ
บาท
อ๋อ เป็นเสื้อผ้าที่เป็นกระสอบหรือว่ามือสองก็มีแม่นบ่
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ติเนาะ
เจอแล้วบ่น้อ
ค่ะ
น้องบียังไม่ได้ถามเลยไปนู่นแล้ว ถ้าสมมติอาให้งบสามร้อยห้าสิบบาท จะซื้อได้กี่ตัว ถ้ามีความสามารถที่ไม่ใช่ตลาดนี้นะ
สี่ห้าตัวค่ะ
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ตลาด
ตลาดอะไร
ทั่วทั่วไปค่ะ
ทั่วไปเป็นงานอะไร
มันเป็นตลาดที่เปิดทุกวันค่ะ
เป็นงานกระสอบเหรอ หรือมือหนึ่งมือสอง
มือหนึ่งมือสองค่ะ
ใส่ได้หมดเนาะ
ค่ะ
ไม่ติ โอเค ไป เลือกดูเลือกดู กับลืมบอกว่าอยู่นี่มันเป็นตลาดขายส่งนะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อสามโตนี่เพิ่นจะมีราคาลดให้ สมมุติว่าโตร้อยบาท ซื้อสามโตก็อาจจะได้โตละแปดสิบบาทหั้นนะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงผู้ละสามสุดบ่เฮ้ย เสื้อสามส่งสามบ่
เออซื้อโลด
ใช้ดูเบิ่ง เบิ่งดู อยากได้ประมาณไหน ซื้อไปฝากแม่ฝากป้านำบ่
เขาไม่ค่อยใส่แบบนี้กัน
อ๋อ ไม่ค่อยใส่
แน่มึงเสือในเด้ออย่างกาย
อุ้ย สิได้เอาเองนำได้นี่ ราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้สิลองถามเบิ่งซื่อเด้อว่า กางเกงแบบนี้หั้นราคาเท่าใด ซึ่งว่าเราซื้ออยู่ลาวหั้นถูกอยู่สามร้อยห้าสิบบาทพู้นใดนี่ แต่บ่มีป้ายวะ
บี้มักเสือไปนี่บ่บี้จะมักเสือไปนี่บ่
น้องบีชอบใส่เสื้อกีฬาเพราะว่าใส่สบาย ตัวละร้อย เห็นบ่สังเกตว่าน้องมักใส่เสื้อกีฬา ใส่เสื้อโรงเรียนแบบนี้ ใส่อาเพิ่น
เลือกเอาโลดสบายดีสบายดีเพิ่งอากอยเด้อบีชอบเสื้อกีฬาเลยนะ
สวย สวยนะสีชมพูเนี่ย
เลือกเอาเลยร้านอยากได้จักโตเลือกเอาเลยตัวนี้บ่เออถือเอาใส่แหละเจ้าของ
มานี่ถ้าสมมุติเอาสองสามโตใส่
ต่อเอาเลยลิตาลองต่อเบิ่ง
นี่แบบน้องบีใส่
ฮะ
แบบน้องบีใส่ดิ
บีใส่บ่
สีส้มบัวนี่แบบ
มาเบิ่งกันว่าจะได้คนละจักตัวมื้อนี้เนาะ
ทุกคนตอนนี้แม่นเราออกมาเลยเนาะ ร้อนแรงแต่ใครว่าอยู่ทางในหั้นเพิ่นจะมีพัดลมตัวใหญ่ที่ว่าเปิดถังมาให้อากาศมันโล่ง พากันได้หยังแหน่ ของน้องบีดงโบก่อน
ได้เสื้อค่ะ เสื้อแฟชั่น แล้วก็กางเกงยีน แล้วก็ชุดชั้นในค่ะ
ดูเสื้อแฟชั่นหน่อย เลือกแบบไหน
สีขาวมีโบว์ค่ะ
สูงสูง ตัวเท่าไหร่
ตัวละร้อยค่ะ
อีกตัวหนึ่งล่ะ ตัวนี้สีขาวกับสีดำ
สีดำค่ะ
ก็งาม
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละร้อยเหมือนกัน
ตัวละร้อยเหมือนกัน ในกางเกงล่ะ กางเกงตัวละเท่าไหร่
ตัวละสามร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ยืนเลยยืนเลย พอดีไหม
พอดีค่ะ
พอดี พอดีอะไร
พอดีเงินหมด
พอดีล่ามขาเพิ่นเพิ่นคนโตน้อยเนาะคือสิได้ตัดอีก น่าจะได้ตัดไหม
ไม่ค่ะ พับเอา
พับเอา เออพับเอาก็ได้ แล้วก็ได้อันชุดชั้นในของอ่าเด็กน้อยเนาะผู้ละห้าโตแล้วก็เสื้อหันสองโตใครของน้องบีล่ะ
ได้เสื้อกีฬาค่ะ
น้องบีชอบเสื้อกีฬา
อ้าวบอกว่าอ้าบอกว่าซื้อเสื้อผู้หญิงผู้หญิง นุ่งมันจั่งได้งาม
อืม น้องบีชอบเสื้อกีฬาเบิ่งของน้องบีสีเขียว ของน้องโบสีชมพูใช่ไหม ชอบแบบนี้
แล้วก็
ไง ตัวที่อาเลือกให้ เด้อน้องบีหันเพิ่นมักแบบสไตล์แบบปกเบิดทุกอย่างหั้นนะมักแบบลามๆเสื้อครอปเสื้อทั่วไปหั้นนะอันนี้คืออลิตาเลือกให้สีเขียวเพิ่นมักสีเขียว
เออก็ตาแพงแต่ว่า
ตัวร้อยหนึ่งแล้วก็ตัวที่สองเอาแบบแฟชั่นแน่นะให้เพิ่นเฮียนใส่นี่ตาแพงบ่เห็นแบบนี้แล้วคือฮอดฟ้าใสเพิ่นมักใส่แบบนี้
ตอนนี้ต้องไปต่ออยู่ไสเองนี่
อืม ไหนดูกางเกงน้องบีเบิ่งเกงน้องบีเอาสีสีอะไรสีกรมเห็นบ่ใส่ได้ไหมยืนดูสิ
โตเท่าไรตัวนี้
ตัวนี้อ่าสามร้อยเก้าเก้าแต่ว่าเพิ่นลดให้สามร้อยห้าสิบสองโตให้แม่นเจ็ดร้อยบาทนี่แบบนี้ โอเค แล้วก็ชุดชั้นในผู้ละเซ็ตก็คือเฮา
เออสิไปอันนั้นต่อบ่
ก็คือเฮาเบิดซื้อให้ร้านนี่แม่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาท ส่วนของอลิต้าได้ส่งตัวหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบ <laughs> แม่นก็รวมเบิ่งสามร้อยห้าสิบก็รวมเป็นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเฮาซื้อส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็ค่อนข้างราคาปานกลางบ่ถึงว่าบ่ถึงขั้นว่าถูกคือส่ำอลิต้าว่าว่าเสื้อหั้นตัวละร้อยบาทคือว่าถูกอยู่แต่ว่ากางเกงนี่รู้สึกว่าอยากแพงเพราะว่ามันสามร้อยขึ้นเดะก็เลยว่าสิพาไปซื้อต่อหน้าเอาเนาะอยู่ไส
รวมเป็นสองพัน ร้อยเจ็ดสิบบาท
สุรินทร์
สุรินทร์สุรินทร์เป็นร้านแบบไหน
เป็นตลาดนัดที่เปิดวันอาทิตย์ค่ะ
คือมื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นก็วันอาทิตย์พอดีว่าไปเบิ่งซื้อตืมก็ได้เนาะเพราะแต่ว่าอยู่นี่พอส่ำนี้ก่อนเราก็สิเดินทางออกไปสุรินทร์เนาะเพราะว่าตอนนี้เกือบสองโมงแล้วนี่ นั่นแหละเฮาก็ได้ครบแล้วเนาะก็สิได้เดินทางกันเลย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อแล้วก็ลืมบอกว่า ขอบใจลุงฮานที่เพิ่นซอยค่าค่าสิว่าจั่งใดวะ
ฝากขนม
ค่าขนมหรือว่าค่าเสื้อผ้าเนาะเพิ่นโอนมาให้หนึ่งพันบาท ขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจ <laughs> พ่อน่ะเด้
พอดี
พ่อเดฟโปรแอเนาะขอบใจเด้อที่ส่งมาให้ทำอิอลิต้าบอกว่าบ่เอาบ่เอา แต่ว่าจั่งใดเพิ่นก็ส่งให้ก็เลยว่าเอ้า
รักเหมือนลูก
รักเหมือนลูกเครียดก็อย่าเนาะโอเคทุกคนบ๊ายบาย มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี <laughs> ขอบคุณอาที่พามาซื้อของวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยค่ะ
ที่เอ็นดูหนูหน
ที่เอ็นดูพวกหนูสองคน
ู
น้องบีล่ะ
ขอบคุณอาที่พามาซื้อเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอาติต้าแล้วก็อากอยแล้วด้วยนะคะ <chuckles>
<laughs> ไปทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ต่อคนบ้านแขมในเด้อแล้วก็พี่อัน
เติมเงินให้อาก้อยก่อนครับ
<laughs> บ๊ายบายทุกคน ค่าเสียหายเราหมดแค่นี้แหละค่ะ